สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ วันนี้พามาเปิดตัวด้วย ลูกไม้บอนสีนะคะ ลูกไม้บอนสีต้นนี้แม่ใหญ่แอ๊กรักและชอบมากเลยนะคะ ปลูกมา นานแล้วนะคะ นี่ปลูกใส่กระถางตอนแรกนะคะ ปลูกแล้ว ก็ใช้ฝาปิด อบไว้ พอโตก็เปิดออก ทีนี้พอเปิดออกแล้วพอโตขึ้นมาได้ระยะหนึ่งต้นนี้กำลังจะตั้งแม่ได้แล้วนะคะ แต่ปัญหามันว่าบอนสีมันเยอะที่สวนนะคะ ออยากจะได้ทรงสวยๆโดยปกติทั่วไปเขาจะใช้ไม้ค้ำนะคะ แต่สำหรับแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะมันหาไม้ค้ำไม่พอนะคะก็เลยมาคิดว่า อาจจะช่วยอีกวิธีหนึ่งก็คือ ยังมีวิธีทำนั่นก็คือ แม่ใหญ่แอ๊กจะใช้ฝาแก้วเดิมนั่นแหละค่ะ นะ ที่เราเปิดออกแล้ว นะคะที่เราเปิดออกแล้วเนี่ย อันนี้เป็นฝาที่เจาะรูนะคะ เพียงแค่ฝาแก้วหนึ่งใบนะคะเราก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะอย่าเพิ่งทิ้งนะ นี่เอาก็เอามาตัดเลย ตัดออก เสร็จแล้วมันจะขาดตรงนี้ นะคะ เราก็จะใช้มาครอบ นี่ เอาสอดเข้าไปเลยนะคะ สอดเวลาสอดก็ระวังนะคะการ เราก็ดึงออกมา เสร็จแล้วก็ดัน ดันก้านบอนสีเข้าไปให้อยู่ในช่องของ ฝาแก้วนะคะ แบบนี้ เพียงเท่านี้เราก็จะได้บอนสีที่ เนี่ย ทรงสวยแล้วใช่ไหมคะนี่ ก็จะไม่ปริออกจากกันเลยนะคะแบบนี้ทำให้ได้บอนสีที่ทรงสวย เวลาเราลดน้ำเราก็สามารถลดตามปกติลดผ่านช่องนี้หรือไม่น้ำก็จะไหลลงตรงนี้ถ้าปิดแบบนี้นะคะ เห็นไหมสวยนะคะ อันนี้มีอะไรมา ถ่ายมูลใส่ด้วยนะคะเอาออกไปนี่ สวยนะคะ ตั้งทรงสวยด้วยนะ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเพราะว่าบางครั้งใช้ไม้ค้ำต้นเล็กนี่เสียบไปเสียบมานะคะมันอาจจะทำให้ โดนรากโดนหัวโดนอะไรของเขานะคะ อาจจะทำให้กระทบกระเทือนต้นบอนสีได้แต่ทำแบบนี้ก็คือหลีกเลี่ยงการกระทบกระเทือนให้น้อยที่สุดนะคะเห็นไหมคะ อันนี้เป็นฝาเล็กถ้ามีฝาใหญ่ก็ใช้ฝาใหญ่ครอบนะถ้ามีถุงแม่ใหญ่จะอบด้วยถุงก็ได้นะคะแบบนี้อยู่ได้นานนะคะแบบนี้ บอนสีก็สวย เดี๋ยวมาดูอีกต้นนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะแม่ใหญ่แอ๊กตัดฝาข้างบนออกตัวนี้มันเป็นฝาเท่ากันฝาเดิมเท่ากันอันนี้ตัดปาก เนี่ย ตัดตัดฝา ออกนะคะตรงตรงข้างบนน่ะตัดให้เป็นรูเลยนะคะก็เจาะ ก็ตัดให้มันขาดออกเหมือนกันเดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะอีกด้านหนึ่งนี่ไงนะคะ ถ้าเราเอาออก บอนสีของเราก็จะกาง แบะออกมันจะไม่สวยใช่ไหมคะนี่เดี๋ยวลองเอาออกให้ดูนะคะ ถ้าเอาออกแล้วมันจะแบะออกมากเลยมันจะไม่สวยทรงมันแต่อันนี้เอา เอาครอบไว้นานแล้วเขาก็จะอยู่ตัวนะแต่ใบที่มันเก่านี่เรายังไม่อยากเด็ดออกอย่างเงี้ย เราก็อยากให้อยู่นานๆให้เป็นใบดกแบบนี้ถ้าเราอบแบบนี้มันใบดกด้วยนะคะเป็นการอบไปในตัวเวลาน้ำระเหยก็ระเหยตรงนี้ออกน้อยนิดเองเดียวเองนะก็อยู่ได้นานไม่ต้องรดน้ำบ่อยก็ได้และอยู่ได้เป็นสัปดาห์นะคะเนี่ย อันนี้เป็น เป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่ทำให้บอนสีสวยนะคะเดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะเอากลับเข้าไปครอบเหมือนเดิมนะคะกลับเข้าไปครอบเหมือนเดิมเนี่ย เราก็ ทำแบบนี้แหละค่ะ ง่ายมากเลยมันทำให้บอนสีเราสวยนะคะ นี่เราก็จัดเข้าไป แล้วก็เอาไว้เอาไว้เหมือนเดิมนี่ก็สวยเห็นไหม สวยมาก <laughs> นายใหญ่ชอบนี่เป็นเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะลองไปทำลองดูนะ ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนกระถางก็เอาไว้แบบนี้แหละตลอดไปถ้ามันแห้งเราก็รดน้ำลงตรงนี้ แต่ช่วงนี้ฤดูฝนแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยได้รดน้ำบ่อยอันนี้เลี้ยงนอกตู้นะคะสวยงามมากเลยนะคะ ใครชอบก็ วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆแล้วก็สะอาดด้วยนะคะเนี่ยวางแบบนี้สวยด้วยนะคะ แล้วก็มองเห็นด้วยนั่นไงก้านบอนนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราจะมองก็จะมองตรงๆอย่างนี้สวยๆใช่ไหมคะ <laughs> เนี่ยดูค่ะดูด้านข้างก็สวยเหมือนกันนะคะดูด้านข้างแน่ สวยเหมือนกันนะคะดูด้านข้าง เดี๋ยวมาดูต้นนี้อีกทีหนึ่งนี่สวยนะคะ นี่ เอามาให้ผู้ชมอย่าเพิ่งตาลายนะคะแม่ใหญ่แอ๊กไม่ค่อยสันทัดเก่งเรื่องการถ่ายภาพเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเอาให้ชม เดี๋ยวเอาสองต้นมาวางใกล้ๆกันเห็นไหมต้นนี้จะตั้งแม่แล้วนะ <laughs> สูงมากเลย ต้นนี้ยังเล็กเห็นไหมคะทำแบบนี้ นี่ ดีไหมคะใครมีวิธีเทคนิคอื่นที่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะเอามาแชร์กันได้นะคะ <laughs> นี่เอามาคอมเมนต์กัน ใต้คลิปได้นะคะนี่สวยนะจัดทรงได้ นะไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเวลาเราเอาลวดรัดลวดอะไรมันจะเสียบกิ่งก้านเขานะคะไม่ต้องกังวลแบบนี้ใช้ได้เลย ถ้าเป็นกระถางใหญ่ก็สามารถใช้ได้นะคะหาที่มันใหญ่ๆกว่านะคะมาทำได้เหมือนกันนะคะ นี่อันนี้มันเล็กกระทัดรัดคือเราไม่ต้องมาเปลืองไม้ไม่ต้องมาหาอุปกรณ์แค่นั้นเองนะคะ อ่าละวันนี้แม่ใหญ่เอ็กก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะทำให้ชมนะคะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะทำให้บอนสีสวยตั้งตรงปลูกแบบนี้มันง่ายดีนะคะปลูกบอนสีแบบนี้ วันนี้จากลาละค่ะก่อนจากก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ เป็นลูกไม้บอนสีทั้งสองต้นเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมวันนี้นะคะเดี๋ยวมีเคล็ดลับดีๆจะเอามาให้ชมใหม่นะคะ บอนสีอีเหนายังสวยเหมือนเดิมนะ นี่ยังยัง ยังใบขาวจั่วอยู่ <laughs> อันนี้ ลูกไม้ก้านดำ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆก่อนนะ อันนี้เป็นลูกไม้สีขาวนะโตขึ้นมาคงจะสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เลี้ยงง่าย นี่ สะดือสีแดง หูก็สีแดงด้วย นี่กระดูกสีเขียวนะคะพื้นใบสีขาวเยอะตอน ตอนเล็กๆมาก็ เขียวนะ ใบดกด้วย อันนี้เลี้ยงอยู่ใต้ร่มไม้เลยนะคะ นี่ก็ลูกไม้ โทนสีขาวเหมือนกันนะคะ นี่ โตขึ้นมาก็คิดว่าจะสวย กำลังสวยเลยเป็นทรงพุ่มแล้วนะคะใบดก บอนสีลูกไม้นะคะนี่เลี้ยงธรรมชาติทรงจะสวยสักหน่อย ใบก้านเขาตั้งตรงเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม ใบดกด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบยังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะใบเลี้ยงใบเบี้ยข้างล่างก็ยังอยู่ นี่ อันนี้เลี้ยงนอกตู้ ใต้ชายคาบ้าน ชอบก็หามาปลูกได้นะคะยิ่งโตยิ่งสวยพวกนี้จะเป็นสายหวาน